สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์สวัสดีชาวสองสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่องพิมพัฒน์4289 นะคะ ใช่แล้วมีการเปลี่ยนช่องนะ <laughs> มีการเปลี่ยนชื่อช่องนะคะทุกคนนะ แต่ว่าพบกับหมออุ้มคนเดิมนะคะ คุณสิงห์เป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหมนะคะ เพราะว่าเราสองคนนั้นไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวเชียวนะคะพอดีว่าอุ้มแอบน้อยใจอะไรบางอย่างนิดนึงก็เลยแบบว่าไปพักใจชั่วคราวเลยนะคะทุกคน ดังนั้นก็เลยจะกลับมาค่อนข้างจะช้าหน่อยนะคะ แล้วก็มีอาการไม่ค่อยสบายด้วยเนาะโอเค แต่ว่าวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะมาดูดวงให้กับทุกๆคนเนาะขอให้ทุกคนนั้นทำใจให้สบายนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเริ่มเปิดไพ่ให้กับคุณเลยนะคะ ก็จะเปิดไพ่เล่าเรื่องไปเรื่อยๆเหมือนที่เราเคยดูกันนั่นแหละค่ะทุกคนนะว่ามันจะเป็นแบบไหนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะมาดูกันในเดือนเมษายน 2566 นี้ ความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเรื่องอื่นๆ เรื่องใดๆก็ได้ แล้วแต่คุณไพ่อยากจะขึ้นเลยนะคะ ให้ไพ่ขึ้นมาให้ไพ่เล่าให้ฟังเลยก็แล้วกันนะคะ ขอดูตัวตนหลักพลังงานโดยรวมของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ เดือนเมษายนนี้สิงห์เป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ใบแรกจะออกมาเป็นอะไรเอ่ยคุณสิงห์ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่9เหรียญไฮโล ดีใจด้วยกับเศรษฐีใหม่นะคะทุกคนนะไพ่9เหรียญเนี่ยคือเป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จนะคะทุกคนทำอะไรก็ชนะทำอะไรก็ดีทำอะไรก็รุ่งทำอะไรก็เลิศเลิศทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเนาะไพ่9เหรียญเนี่ยคือไพ่เศรษฐีนีนะคะทุกคนเนาะจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองนะคะคุณสิงห์เนาะแล้วก็เป็นไพ่ที่โฟกัสตัวเองดูแลตัวเองนะคะโฟกัสที่ความสวยโฟกัสที่ความหล่อโฟกัสที่ความรวยนะคะทุกคนแล้วก็โฟกัสในสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณสิงห์เนาะในช่วงนี้เนี่ยจากไพ่ที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือว่าดูแล้วคุณเองคือแบบคือ เขาเรียกว่าอะไรอะดูมีบารมีเพิ่มขึ้นเนาะไม่ทราบว่าทำบุญบ่อยขึ้นหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างงี้เพิ่มขึ้นไหมนะคะคุณสิงห์เนาะที่ผ่านมาเหมือนเรารู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดไพ่ก่อนๆนั้นมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คับอยู่ในใจเหมือนกันเนาะแต่ว่าในช่วงนี้เหมือนคุณเองได้ปลดปล่อยอะไรหลายๆอย่างออกไปอะนะคะคุณสิงห์นะดังนั้นมันเลยทำให้คุณรู้สึกโล่งขึ้นรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะคุณสิงห์นะแล้วเป็นยังไงอีกบ้างคะมากับไพ่สี่ไม้เท้าคว่ำไพ่ไม่เบาค่ะไพ่ไม่เบา แล้วเป็นยังไงต่ออีกบ้างคะ แล้วก็มากับไพ่2ไม้เท้าคว่ำนะคะคุณสิงห์เนาะโอเคค่ะทุกคนถ้ามองในเรื่องของการงานการดูแลของตัวเองการดูแลตัวเองการงานการเงินนั้นทุกอย่างคือเลิศคุณเอาอยู่คุณสามารถจัดการได้คุณสามารถดิวได้หมดเลยไม่ว่างานจะยากขนาดไหนลูกน้องจะเป็นยังไงใครจะเป็นยังไงบริวารจะเป็นแบบไหนคุณไม่เกี่ยงคุณไม่สนคุณไม่กลัวคุณไม่กังวลใดๆทั้งสิ้นคุณสามารถผ่านไปได้หมดเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีในเรื่องของความรักนะคะคุณสิงห์เนาะในเรื่องของความรักที่คุณยังรู้สึกว่ามันไม่แน่ใจ มันไม่แน่นอนมันไม่รู้เลยว่าเราควรที่จะเดินไปกับคนคนนี้ไหมหรือเราไม่ควรที่จะเดินไปกับคนคนนี้ดีนะคะคุณสิงห์เนาะอุ้มคิดว่าคุณสิงห์กับคนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนความสัมพันธ์ที่เคยคบกันมาเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้มีอะไรบางอย่างร่วมกันเคยซื้อบ้านซื้อรถทำอะไรบางอย่างร่วมกันมาก็ได้นะคะคุณเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่ร่วมกันมาค่ะคุณแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าอะไรก็ตามที่เราทำร่วมกันมานั้นมันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในวันนี้วันพรุ่งนี้และวันต่อไปนั้นเราจะเป็นแบบนี้ต่อไปหรือเปล่าอะค่ะคุณสิงห์มันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้มันมีการที่จะต้องมานั่งจับเข่าคุย มันมีการที่จะต้องมาวางแผนใหม่วางแผนใหม่ทีนี้คือวางแผนอนาคตวางแผนอนาคตทั้งหมดเลยนะคะว่าจะไปทางไหนว่าจะทำยังไงว่าจะจัดการยังไงนั่นเองนะคะคุณสิงห์เนาะโอเคขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่สิงห์คนนี้กำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะเป็นยังไงบ้างเขาเป็นไพ่ The Death นะคะเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็เป็นคนที่ไปไปกลับกลับแล้วเป็นคนที่เอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้เลยนะคะคุณสิงห์เนาะบทที่เขาจะมาเขาจะมาแบบมาเลยคุณต้องจริงจังกับผมคุณต้องจริงจังกับฉันคุณต้องเลือกฉันถ้าคุณไม่เลือกฉันไม่ได้อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะคุณสิงห์นะแล้วก็มากับไพ่ The Hierophant นะคะบางคนที่อาจจะเคยผ่านเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคนประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะไพ่ The Hierophant ขึ้นตรงกับไพ่สี่ไม้เท้าขนาดนี้นะคะอาจจะเคยผ่านเรื่องราวพวกนั้นมาแต่น่าจะผ่านมาค่อนข้างที่จะนานแล้วแหละแล้วคราวนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะคะคนที่สิงห์กำลังคิดถึงอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะแล้วยังไงอีกบ้างคะ เป็นไพ่ The Sun คว่ำทุกคน อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์เมษธนูก็ได้นะ ไพ่หลักในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จะเป็นไพ่ Seven of Coins Seven of Pentacles นั่นเองเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วนั้นมันต้องมานั่งจับเข่าคุยกันจริงๆนะ ว่าจะเอาอย่างไงกันดีกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขาเองนั้นถ้ามองจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย บทจะมาก็คือจะมา บทจะหยุดก็คือจะหยุด จะเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองมากๆ แล้วเขาจะมองว่าตัวเองนั้นค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่ อันนี้อุ้มไม่ได้ว่าใครนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่จะขึ้นไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ย อุ้มขออ่านไปแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ มันอาจจะเป็นดวงแบบทั่วๆไปนะ ทุกคนอย่าซีเรียสนะคะทุกคน แล้วมันมีไพ่ The Sun ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยไพ่2ใบนี้ที่ขึ้นมา3ใบเนี้ยจะเป็นไพ่ที่โฟกัสกับตัวเองหนักมากๆเลย ถ้าคุณจะเดินไปกับคนคนนี้เนี่ย คุณต้องยอมรับในความเป็นเขามากๆเลยนะคะ คุณต้องรักเขามากๆ แล้วคุณต้องแบบว่าเชื่อมั่นในตัวเขามากๆเลยนะคะ แล้วเวลาปรึกษาหรือทำอะไรซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย คือคุณจะต้องแบบ เหมือนแบบฟังความเห็นเขาอะค่ะคุณสิงห์ ที่อุ้มต้องพูดแบบเนี้ยเพราะว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์โดยปกติของเขาแล้วนั้นเขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองนะคะ เวลาเขาจะทำอะไรตัดสินใจอะไร ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เขาจะมีความเป็นแบบ working อะ เข้าใจอารมณ์ปะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ working woman อะ คือแบบว่าไม่ได้แบบ คือเป็นผู้หญิงทำงานอะ เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายทำงาน ดังนั้นน่ะ คือแบบก็จะมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ ส่วนเขาเองก็เป็นคนทำงานคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาเอง อย่างยกตัวอย่างเนาะ สิงห์เองอะอาจจะทำงานบริษัท หรือไม่อย่างนั้นทำงานเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองหรืออะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเขาคนนี้อาจจะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับพวกครูอาจารย์หรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงนิดนึง คนให้ความเคารพให้การนับถือ อย่างสมมติว่าเขาเป็นนักการเมือง ยกตัวอย่าง เขาเป็นนักการเมือง แล้วคุณเองคุณเป็นนักธุรกิจ เข้าใจอารมณ์ปะ นักการเมืองเขาก็จะคิดในการบริหารประเทศ เขาก็จะคิดว่าโอเค การบริหารประเทศเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะ ซึ่งมันก็โอเค มันก็เป็นเรื่องที่ดีของเขา แต่นักธุรกิจเขาก็จะมองในด้านที่แบบว่า ฉันก็มีหุ่นของฉันน่ะ ถ้าคุณมองให้การเมืองมันแบบนี้ แต่ถ้าฉันไม่จ่ายภาษีอะ คุณก็ไปไม่ได้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนิดนึง ดังนั้นเนี่ยก็คือว่า มันก็เลยจะแบบดิวซึ่งกันและกันได้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ พวกคุณสองคนน่ะพยายามที่จะปรับความเข้าใจ ปรับทัศนคติกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันปรับทัศนคติมาอยู่ในจุดที่แบบว่า คือก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน แต่ว่ามันเหมือนว่าเรากลับมาหากันเพื่ออะไรบางอย่างอะค่ะทุกคน บางคนกลับมาหากันเพื่อความเป็นครอบครัวนะคะ เพราะว่าไพ่10ถ้วยขึ้นมาตรงนี้ บางคนกลับมาหากันเพราะว่ามันมีเสน่หาถึงซึ่งกันและกันเนาะ แต่อุ้มคิดว่ามันมีทั้งสองอย่างแหละ มันมีทั้งกลับมาเพื่อที่ให้เราสองคนนั้นมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม เพราะคุณสองคนมีอะไรบางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ไปด้วยกัน ดังนั้นน่ะมันก็เลยเป็นการที่ว่ามันจะต้องกลับมา เพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้เราสองคนนั้นสามารถที่จะไปต่อซึ่งกันและกันได้นะคะทุกคนเนาะ ดังนั้นน่ะคนเป็นผู้นำเหมือนกัน คนนึงเป็นผู้นำอีกหัวโขนหนึ่ง คนนึงเป็นผู้นำอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นมันก็เลยจะแบบ นิดนึงอะค่ะทุกคน เข้าใจอารมณ์ไหม แล้วถามว่าในตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณสิงห์บ้างคะ เป็นไพ่ The Tower กับไพ่5ดาบนะคะ เขารู้สึกแบบว่ารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ รู้สึก อะไรบางอย่างกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเร็วและแรงมากๆ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเร็วและแรงมากๆเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของแบบว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ก็ได้นะคะทุกคนนะ ที่มันผ่านกันฟาดฟันกันมาผ่านเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นกันมานะคะ แล้วก็มันเหมือนว่าในตอนนี้มันกำลังจะ come in ซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาก็มีส่วนผิดนะ เขาก็มีส่วนที่มันไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรยังไงเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเมื่อก่อนหรือว่าอะไรพวกเนี้ยได้ยังไงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะตัวเขาเองอ่ะก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในแบบที่เขาเองนั้นจะสามารถที่จะทำได้เนาะ เพราะไพ่เขาขึ้นมาคือไพ่9ดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าเนาะ คือแบบเครียดเครียดมากๆ กดดันมากๆ ไม่รู้จะเอายังไงมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความรู้สึกที่มันขาดคุณไม่ได้นะคะ ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้เนี่ยเขาเคยรักคุณสิงห์บ้างไหมนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มว่าเขารักนะคะคุณ แล้วลึกๆอ่ะเขาก็รัก เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ได้มีใครที่จะสามารถอยู่ข้างๆเขา ให้สติเขาหรือว่าอะไรยังไงเขาได้เท่าคุณสิงห์แล้วนะคะ แล้วก็เราสองคนสร้างอะไรหลายๆอย่างมาร่วมกันนะคะคุณสิงห์ ดังนั้นน่ะมันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียว มันมีทุกๆอย่างที่มันมาร่วมกันเต็มไปหมดเลยนะคะคุณ ดังนั้นมันก็จะแบบนิดนึงเนาะ แล้วถามสิงห์ล่ะคะ สิงห์ยังไงกับเขาคนนี้บ้างคะ สิงห์เป็นไพ่8ไม้เท้าเนาะ8ไม้เท้าคว่ำมากับไพ่7ไม้เท้า คุณสิงห์เองเป็นอารมณ์ประมาณว่า ถ้าเกิดคุณจริงจัง คุณจริงใจ คุณพร้อมที่จะปรับตัวใหม่ ซึ่งขีดเส้นใต้ว่าคุณพร้อมที่จะปรับตัวใหม่จริงๆนะคะ สิงห์ก็แบบว่าโอเค พร้อมที่จะให้กลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ ซึ่งบางคน มาดูคลิปนี้แล้วอาจจะบอกว่าสิงห์มีคนอื่นนะ <laughs> ใช่ สิงห์แอบมี เพราะว่ามองจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย เหมือนแบบว่ามีการแอบคุยกับคนอื่นบ้างประมาณหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเอง healing ตัวเองให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น healing ให้ตัวเองแบบว่าโอเคอะ คิดว่าแบบ สามารถที่จะใช้ชีวิตเดินไปหรือทำอะไรบางอย่างได้ เพราะว่าสิงห์อยู่ในตรงเนี้ย สิงห์รู้สึกว่ามันเป็น toxic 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 มากๆเลย แต่ว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์พยายามที่จะวางตัวอย่างดี ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็คุณเองชาวสอง คุณก็มีนะ <laughs> นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ก็คือว่าแล้วสิงห์อยากจะอะไรยังไงอีกบ้างคะ เป็นไพ่2เหรียญมากับไพ่8เหรียญที่ขึ้นมาตรงนี้8เหรียญคว่ำเนาะ ก็คือว่าไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบไปไปกลับๆอีกแล้ว ถ้าจะมาเป็นความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันจริงๆ ก็อยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักจริงๆ ไปด้วยกันจริงๆ มีความสุขซึ่งกันและกันจริงๆนะคะ ความรักที่อุ้มเปิดจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่นิดนึง เป็นความรักที่แบบค่อนข้างซีเรียสและจริงจังใน เป็นแบบ เนี่ยที่เราคบเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ย ประมาณนั้นลิ้นพันกันทุกคน แล้วถามว่า สิงห์มีอะไรอยากจะพูด อยากจะบอกเขาไหม เหมือนเดิม ถ้าคุณเต็มที่มา ฉันเต็มที่กลับนะคะ แล้วฉันรอที่จะเต็มที่มากๆ เป็นไพ่ The Chariot ตั้งทัพรอละ แต่ถ้าเกิดว่าไม่จริงจัง อีกทีรอบนี้ คือฉันไป ไปคือฉันไปจริงๆนะคะ แล้วไปที่นี้คือจะไม่หันมามองข้างหน้าเลยนะคะ คือแบบว่า จะไม่หันไปมองข้างหลังเลย อย่าให้เกลียดนะ ถ้าเกลียดแล้วฉันจะไม่หันไปมองเธออีกเลยนะคะ แล้วเขาล่ะคะ เขาล่ะคะยังไงบ้าง เขาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญคว่ำ แล้วเป็นไพ่ King of Cup เขาบอกว่าเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่าง ให้เขาพูดอะไรบางอย่างบ้างได้ไหม ให้เขาแสดงออกอะไรบางอย่างบ้างได้ไหม ให้เขาอะไรบางอย่างบ้างจะได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะดูแลคุณ เขาอยากจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เขานั้นจะทำได้นะคะ คุณสิงห์เนาะ เรื่องอะไรที่มันแล้วไปแล้ว เห็นไพ่อันนี้ไหม เทน้ำทิ้งไปเลยจ้า แล้วไปเลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้ใช้ไรกว่าเดิม ให้มีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ โอเค แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ 10 เหรียญมากับไพ่4เหรียญนะคะ คุณดีใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแยกกันอยู่ในช่วงจังหวะนี้ คุณจะได้กลับมารักกัน กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกัน เพราะไพ่10เหรียญขึ้นมา ไพ่10เหรียญคือไพ่ของครอบครัว ไพ่ของคนที่จะต้องไปด้วยกัน มีธุรกิจ มีโรงงาน มีอะไรก็ตามต้องมาทำมาจัดการมาทุกอย่างด้วยกัน ดังนั้นคุณสองคนก็จะต้องไปด้วยกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย มันก็ยังมีบาดแผล มีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจกันบ้างนะคะ ทุกคนเนาะ นอนเตียงเดียวกันแต่หันหลังให้กันก็มีนะ ไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ดังนั้นดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ ไม่ใช่สิอุ้ม ต้องใช้คำว่าดูแลเรื่องความสัมพันธ์ให้ดีๆด้วย ถ้าจะกลับมาด้วยกันแล้ว เราต้องกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขจริงๆนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ The Judgment กับไพ่6เหรียญนะคะ คุณนะ พอคุณกลับมามีความสุขซึ่งกันและกัน คุณต้องจับมือกันให้แน่นๆ จับมือกันให้มั่นๆ เพราะอุ้มกลัวว่าจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วทำให้คุณนั้นแยกกันนะคะ คนเก่านั่นแหละที่เคยทำให้คุณแยกกันไป เขาอาจจะกลับมาใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าจะกลับมาแล้วจับมือกันให้แน่นที่สุดนะคะ ใส่กุญแจมือซึ่งกันและกันไปเลยก็ได้นะ มันจะได้แบบไปด้วยกันได้นะคะ คุณสิงห์เนาะ โอเค ถ้าสิงห์ไม่ไปกับคนนี้ สิงห์มีตัวเลือกอื่น มีทางอื่นบ้างไหม จากไพ่ที่ขึ้นมา สิงห์มีตัวเลือกอื่น สิงห์มีทางอื่นค่ะ สิงห์สามารถที่จะไปได้ มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนาะ แต่ที่สิงห์จะไปกับคนคนนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าสิงห์จะทำเพื่อคนอื่นๆ ทำเพื่อคนอื่นในที่นี้คือ ทำเพื่อลูกบ้างล่ะ ทำเพื่อที่บ้านบ้าง ทำเพื่อคนอื่นนะคะ คุณสิงห์ แล้วก็โอเค เราจะพยายามมีความสุขที่สุดกับคนคนนี้ที่เราเคยเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนอื่นนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอเวลาสักนิดนึง ประมาณสักเดือนกันยา เดือนตุลา ปีนี้นั่นแหละ น่าจะได้เจอคนใหม่นะคะ แล้วก็ถามว่า สำหรับสิงห์ มันมีไพ่สิงห์ที่กำลังโสดๆอยู่นะ ว่ายังไงเอ่ยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่กำลังโสดอยู่ตรงนี้นั้น โอ้โห ผ่านเรื่องราวมาแบบไม่เบาจริงๆอะ เข้มข้นมากๆเลยอะค่ะ คุณสิงห์ สำหรับคุณสิงห์ที่กำลังโสดอยู่ อุ้มคิดว่า มันหนักมากๆเลยเนาะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา คือเราทุ่มเทแต่เราไม่ได้พูดนะ ทุ่มเทแต่เราไม่ได้บอก แล้วเราก็ทำอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่เขากลับมาทำให้เราแบบ คือแบบเสียใจอะเสียใจจุกอะจุกจนใช้คำพูดไม่ออกเลยอะค่ะคุณสิงห์แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณสิงห์เนาะก็คือว่าไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณก็จะได้เจอคนใหม่คุณจะมีคนเข้ามาแล้วคนที่เข้ามานั้นก็เป็นคนที่ดีมากๆเป็นคนที่จักรวาลเขาหามาให้ส่งมาให้กับคุณเนาะรอประมาณเท่าๆกันเลยอาจจะประมาณสักเดือนกันยาอะไรประมาณนั้นนะคะคุณเนาะหรือถ้ารีบนะคะทุกคนนับเดือน พฤษภามิถุนากรกฎา สิงหาประมาณช่วงเนี้ยลองดูอีกรอบหนึ่งเป็นชาวธาตุน้ำหรือว่าชาวธาตุดินก็ได้ชาวธาตุน้ำคือกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุดินคือชาวเมษสิงห์ธนูนะคะก็ลองดูก็แล้วกันก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณเนาะคุณก็โอเคลองดูก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้กับคุณทุกๆคนเลยนะคะทุกคนเนาะโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็มีความสุขนะคะเพราะไพ่ The Empress อยู่ใต้สำรับนี้นะคะทุกคนไม่ว่าคุณเลือกทางไหนถ้าคุณตั้งใจและคุณตัดสินใจแล้วแล้วคุณทำให้ดีที่สุดแล้วคุณจะพบเจอแต่ความสำเร็จเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่แบบสิ่งที่มันแบบโอเคอะคือไพ่จักรพรรดินีอะค่ะทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปกว่าจักรพรรดินีแล้วนะคะทุกคนเนาะดังนั้นก็สู้ๆและเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่อยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นเลยให้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้สักที่หนึ่งเนาะก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะแอดไลน์แล้วอย่าลืมทักนะถ้าไม่ทักอุ้มมองไม่เห็นนะคะทุกคนแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดว่าอุ้มพูดอะไรผิดพลาดอุ้มขออภัยด้วยเนาะแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนจบคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอโทษที่หายไปค่อนข้างนานนิดนึงเนาะพอดีน้อยใจในเรื่องของการแบบว่าลงคลิปแล้วไม่ค่อยมีคนดู ใช่ คือแบบว่าเราไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะคะเพราะว่าเราไม่สบายก่อนหน้านี้เราไม่สบายเสียงเราไม่ค่อยดีใช่ไหมดังนั้นน่ะเราก็เลยแบบว่าไปพักเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะแล้วก็ไม่บอกใครเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยเป็นคนนิสัยแบบว่าคือถ้ามีอะไรหรือว่าอะไรยังไงนี่จะไม่ชอบบอกใครนี่จะชอบแบบเก็บเอาไว้นะคะแล้วก็แบบชอบมาบอกในวัน <laughs> อย่างเงี้ยทุกคนดังนั้นน่ะก็เลยแบบว่าหายไปเลยนะคะพอหายปุ๊บลงคลิปใหม่ YouTube ก็เลยแบบไม่แจ้งเตือนเราดังนั้นทุกคนก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอเราสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าได้มาเจอกันก็อย่าเพิ่งไปไหนนะมาอยู่ด้วยกันก่อนนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปจะพยายามลงคลิปบ่อยๆละช่วงนี้คือแบบไปเคลียร์กับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเนาะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนจบคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ